สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเที่ยวงานวัดกันอีกแล้ว งานนี้นะคะจัดที่วัดหนองกรับจังหวัดระยอง งานมีตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จัดเต็มทั้งของกินการละเล่นและรำวงมันๆ ตามมาดูบรรยากาศกันได้เลย เข้ามาถึงโซนแรกก็ล้วงไหกันก่อนเลยนะคะ นี่ของรางวัลเยอะแยะมากมาย ของกินก็ราคาไม่แรงนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย ของเล่นก็มีทั้งปาโป่งนะคะ ทาราพาโชค หรือเกมปาลูกบอลก็มีนะคะ ร้านให้อาหารสัตว์ตรงนี้ก็คือเด็กๆชอบกันมากๆเลยนะคะ ไม่ยอมไปไหนเลย กิจกรรมแน่นเด็กๆไม่เบื่อแน่นอนค่ะ และที่ขาดไม่ได้สำหรับกิจกรรมของผู้ใหญ่นะคะ ก็คือรำวง สนุกสนานกันทุกคนเลยนะคะ เด็กน้อยกีวีเดินจนเหนื่อยเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ งานมีถึงวันที่ 4 อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะ